วันนี้มาทำธุรกรรมมูลค่า สิบห้า ล้านบาท
อืม
นะครับ แต่ว่าวันนี้เราอนุมัติวงเงินอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้าน ก็วันนี้กราบสวัสดีพี่จ้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าก็เป็นนายทุนให้เรานะครับ
ค่ะ
วันนี้พี่จ้อยอ่าที่เลือกตัดสินใจลงทุนกับโลนดีๆเนี่ยเพราะว่าด้วยเหตุผลใดนะครับพี่จ้อย
อ๋อพี่ดูแล้วว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาคุณใช้ประเมินพี่ชอบตรงที่ว่าคุณใช้ประเมินบริษัทที่ผ่านกลตมีความน่าเชื่อถือ
ครับ
แล้ววงเงินที่คุณให้กับลูกค้าก็โอเค อ่า
ที่พี่จ้อยมาลงทุนได้ข่าวว่าเป็นเคสแรกเลย ดอกเบี้ยเต็มๆที่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่ ค่ะ
อ่าทำไมพี่ถึงมาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ พี่ทำอะไรมาก่อนบ้าง แล้วก็ทำไมมาเลือกลงทุนอันนี้ฮะ
อ๋อพี่ปัจจุบันเนี่ยพี่ประมูลทรัพย์ เอ็น พี เอ มาแล้วก็ renovate บ้านขายแล้วพี่มองเห็นว่าไอ้ธุรกิจอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เหมือนเป็น
อืม
passive income ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมั่นคงแล้วก็ไม่ได้เสี่ยง
อ่าได้โฉนดกลับบ้านไป
ใช่ ได้โฉนดกลับบ้านไปด้วยแม้เราจะลงทุนไปในในการขายฝากอันเนี้ยคือเรามั่นใจตรงว่ายังไงเราก็ได้โฉนดไปแน่นอน
ไปด้วย อืมอืมอืมแล้วทรัพย์ที่ เอ็น พี เอ ที่ทำนี่ไปซื้อของกรมบังคับคดีหรือว่าไป
มีทั้งสองอย่างทั้งของธนาคารแล้วก็ของ
นะฮะ อ๋อ
ประมูลกรมบังคับคดีแล้วพี่ก็มา
ออกประมูลด้วย
renovate ขาย
แล้วไม่เรียนตัวเองขายอีกที
ใช่ใช่
คือก็เป็นคนที่อยู่ในสายอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่าอันนี้ก็เข้าใจไม่ยากนะพี่เนาะ
ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่สบายด้วย ได้ได้เงินแบบสบายๆไม่ต้องเหนื่อย
ครับอ่าดอกเบี้ยกลับไปทุกเดือนมีดอกเบี้ยล่วงหน้าให้ด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
วันนี้พี่จ้อยก็มาทำธุรกรรมกับโลนดีๆมีความประทับใจในการทำธุรกรรมยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ประทับใจมากเลยค่ะน้องๆทุกคนน่ารักแล้วก็ดูแลอย่างดีติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ไว้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ได้รับเงินอย่างรวดเร็วทันใจลูกค้าก็ชอบด้วย
ครับ
ว่าเร็วแล้วก็ทุกอย่างมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายนู่นนี่ชัดเจนเรียบร้อยดีมาก
อ่า อธิบายละเอียดนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จ้อยนะครับที่
ค่ะ ยินดีค่ะ
ไว้ใจให้โลนดีๆมาทำธุรกรรมให้นะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับนักลงทุนท่านใดที่ต้องการลงทุนในกิจการที่มีความมั่นคงมี passive income ก็สามารถมาลงทุนได้ที่โลนดีๆเที่ยงตรงปลอดภัยไว้ใจชัวร์นะครับติดต่อ ไลน์ Official โลนดีๆ ขีด Invest L O A N D D D ขีด Invest I N V E S T นะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับ